สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูค่ะพี่หรือว่า add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการแรกจ้ะพี่ รายการแรกจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลเปิดมาด้านในก็จะเป็นเหรียญปูดูนะพี่เขียนว่าวัดสแกจ้ะพี่จ๋าทำตำบลธนูนะพี่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาพี่พศสองห้า เลขอะไรเนี่ย ไม่รู้เลขสามหนึ่งหรือเปล่าพี่นะเนี่ยค่ะ เป็นปูดูกะไหลทองพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นปูดูกะไหลทองนะพี่นะเดี๋ยวงัดขึ้นมาก่อนจ้ะพี่ งัดขึ้นมาให้ลูกค้าได้เห็นความสวยของเหรียญนี้ก่อนจ้ะพี่นะคะ พี่สวยงามมากพี่ชัดไหมพี่ชัดไหมจ้าบางทีแสงสะท้อนนะพี่นะมองยากนิดนึงนะ นะคะพี่ตามสภาพนะพี่เพราะส่วนตัวเองหนูก็มองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆจ้ะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆนะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะสองห้าสามหนึ่งพศจะอยู่ตรงนี้นะคะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดนะเขาบอกว่าเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่พี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเช่นกันพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหนังนะพี่นะส่วนตัวได้มาสภาพนี้ไม่รู้เลยจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญพ่ออีพี่ รายการนี้เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญพ่ออีพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ตรงตะกรุดก็จะมีลงรักนะคะพี่เป็นเหมือนตะกรุดเชือกพันนะพี่นะนะคะเหรียญก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีแบบนี้จ้ะพี่นะคะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดนะพี่นะ จะเป็นมีดจ้ะพี่นะคะความยาวน่าจะประมาณสิบนิ้วมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่ความยาวน่าประมาณสิบนิ้วของคอเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่เป็นทรงปลายแหลมนะคะพี่ค่ะอันนี้คือสันมีดนะพี่อันนี้คือสันมีดนะพี่นะคะนะคะรายการนี้นะพี่หนูอ่าหนูให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้พี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นทรงปลายแหลมนะคะพี่เป็นทรงปลายแหลมนะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่อ่ะอักขระได้ชัดเจนนะพี่นะอักขระอะไรชัดเจนถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะพี่แล้วตามไม่ขัดอ่าแล้วตามไม่ทันประมาณนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าไปไวนะภาพเบอร์ภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์หาหนูจะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเขาบอกว่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่ขาหนูเคยวัดครั้งหนึ่งไม่ไม่สิบก็เก้าจ้ะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมพระกษัตริย์ตานะพี่นะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนนะคะพี่ขาทางร้านบริการจัดส่งสินค้าฟรีให้สำหรับคุณลูกค้าที่พร้อมโอนนะพี่นะส่วนปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่คุณลูกค้าจะปิดห้าองค์สิบองค์ก็คิดแค่ห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ทางร้านจัดส่งด่วนให้ทุกรายการนะพี่นะเนี่ยค่ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดดอกใหญ่นะพี่นะจะเป็นดอกใหญ่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่มีรอยจานนะ มีรอยจานนะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเขาเรียกว่าเป็นลูกสะกดอันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบนะพี่นะ อันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบว่าลูกสะกดของที่ไหนนะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะเปิดหน้าด้านหลังถักเชือกแล้วก็มีห่วงนะพี่นะคะ ด้านหลังถักเชือกมีห่วงสภาพเก่าๆพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เม็ดข้าวเม่าพิจิตรจ้ะพี่ เม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่นะคะ เป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะอ่าเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าไม่ใช่พี่หลวงขอโทษหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะขนาดตั้งหน้ารถกำลังดีสวยงามมากพี่ตรงใต้เหรียญจะมีรอยจานของท่านนะพี่ตรงใต้เหรียญจะมีรอยจานของท่านนะพี่นะนะคะ ขนาดวางหน้ารถบนหิ้งพระได้หมดจ้ะพี่จ๋าคุณลูกค้าศรัทธาตรงไหนวางได้จ้ะพี่นะคะบนโต๊ะทำงานก็สวยนะพี่นะหรือจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ญาติผู้ใหญ่เพื่อนฝูงอาหัวหน้าทำงานนะพี่นั้นเนี่ยค่ะ พี่จ๋าหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นกิ่งจ้ะพี่นะคะองค์ซ้อนองค์นะพี่นะไม่ทราบนะ หนึ่งพัน บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ กรอบก็สวยเพชรก็เม็ดโตๆนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยแก้พี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักนะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักไม่ทราบหลวงพ่อพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ อันนี้กลมๆเนี่ยหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่นะคะมีพระอยู่สององค์นะพี่ตรงกลางๆก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูก เคยถามเขาก็บอกว่าเป็นลูกไฟอะไรสักอย่างนะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะนะคะ พี่จ๋า แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่เขาเรียกว่าลูกกอกแมวจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกกอกแมวพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะ เป็นลูกกอกแมวนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่เริ่มกรอบพลาสติกหน้าเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการองค์เล็กๆต่อจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรนะพี่พร้อมกรอบนะคะพี่นะคะ พร้อมกรอบอย่างนี้พี่สวยงามมากพี่หกร้อยบาทจ้ะสมเด็จปกโพจ้ะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะเพิ่งเหมามาได้สดๆร้อนๆจ้ะพี่จ๋าอาจจะมีคราบ แบบคราบเก่านะพี่นะนะคะพี่ดูมือแม่ค้านะจับพระเนี่ย เนี่ยพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นสมเด็จปกโพพ่อกลวยจ้ะอันนี้จะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นเหรียญค่ะพี่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพี่พี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระพรหมปูดูอ่าเป็นเหรียญพระพรหมนะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่นะนะคะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะคะ พี่ขาหกร้อยบาทขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะ ตรงนี้จะมีรอยจานนะพี่นะคะ ใต้ฐานก็มีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะ องค์นี้เก่ามากจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่ากิ่งที่ไหนสร้างนะพี่นะ ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่มีตะกรุดทั้งหมดกี่ดอกเอ่ยแปดดอกพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะเป็นทรงเนื้ออ่ะเก้าดอกกับพี่คำพร้อมข้างบนพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พ่อทวดเนื้อว่านพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจ้ะพี่เหรียญเหรียญเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลวงปู่ทิมกระไหลทองพี่นะคะอ่าหลวงพ่อแก้วพี่ขออภัยจ้ะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะพี่นะเป็นกระไหลทองพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่รายการนี้นะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงนะคะพี่ขาสอง สองห้าสองหนึ่งพี่นะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่กรมหลวงชุมพรจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าเป็นสมเด็จโตจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อโตนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตจ้ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นปิดตานะพี่นะหลวงปู่ทิมแต่หนูไม่ไม่แน่ใจนะพี่นะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ฝังตะกรุดนะพี่นะฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่ตามภาพนะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าสัวจ้ะพี่ลีลานะพี่นะเป็นลีลาค่ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ลีลาปู่บุญจ้ะส่วนรายการนี้ปิดตายันยุ่งพี่ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อโลหะมั้งคะพี่นะคะ ปิดตายันยุ่งจ้ะ อ่ารูปหล่อสังกัจจายจ้ะพี่นะคะหลังยันนะพี่นะ หลังยันพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่องค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจัดส่งฟรีจ้ะปิดตาแร่บางไผ่พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ดูความก่อขององค์นี้นะพี่ พี่ดูความก่อนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะปูเอี่ยมพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นเหรียญปูเอี่ยมนะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ หลวงพ่ออีจ้ะพี่จ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะอันนี้คือเหรียญที่หนึ่งนะคะพี่หนูได้มาสองเหรียญพร้อมกันนะพี่นะคะ อันนี้จะออกเป็นสีขาวนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้จะออกเป็นออกออกเขาเรียกว่าสีอะไรนะพี่ คล้ายๆเหมือนโลหะหรือเปล่านะคะพี่ อันนี้จะเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะอันนี้จะเป็นห่วงเชื่อมห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่พระมเหสวนพี่กระไหลทองพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นพระมเหสวนนะพี่นะเป็นทรงกระไหลทองนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่จะเป็นอ่าพระนปกปู่ทิมพี่หกร้อยบาทจ้ะ พระนปกปู่ทิมนะพี่นะมีพระนปกมีตะกรุดนะพี่นะดูกันเอาเองนะพี่นะนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะโอเคไหมจ้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะ พี่โทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์พี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ